วันนี้เราจะพามาทำเมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลากันนะคะ เครื่องปรุงที่เราต้องเตรียมเนี่ยมีแค่ไม่กี่อย่างเอง อย่างแรกเลยก็คือหมูสามชั้น ชิ้นนี้ที่เราซื้อมานี่ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ อย่างที่สองที่ต้องมีขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลา อย่างที่สามก็คือแป้งทอดกรอบนะคะ อันนี้เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ อย่างที่สี่นี่ก็คือน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ แต่ต้องเป็นน้ำเปล่าที่เย็นจัดนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปหน่อยก็จะดีมาก อย่างสุดท้ายก็คือ พริกไทย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ นะคะ เรามาเริ่มกันขั้นตอนแรกนะคะ หมูสามชั้นที่เราซื้อมาเนี่ยเราจะซื้อมาเป็นแบบแผ่นๆอย่างนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเริ่มต้นมาก็คือหามีดปลายแหลมเนาะ หรือจะเป็นส้อมก็ได้ เอามาจิ้มบริเวณหนังเนี่ยนะคะ จิ้มลงไปเยอะๆเลยนะ ให้มันมีความพรุนเนี่ย พอเวลาที่เราเอาไปทอดแล้วว่ามันก็จะกรอบขึ้น จิ้มไปเรื่อยๆนะคะ จิ้มไปเยอะๆเลย นะคะ หลังจากที่เราจิ้มจนเห็นไหมคะ หนังหมูมันจะมีความเป็นรูพรุนแบบนี้เนาะ เราก็เอาสามชั้นเนี่ยมาหั่นเป็นแนวยาวตามที่เราต้องการว่าจะเอาขนาดไหนนะคะ ใครชอบใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ได้นะ ใครชอบแบบเล็กๆบางๆหน่อยก็หั่นบางๆ นี่ของเราก็หั่นชิ้นประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ เส้นนี้ก็จะได้ประมาณสี่ชิ้นยาว นะคะ จากนั้นก็นำ ชิ้นหมูที่เราได้เนี่ยนะคะ ใส่กระมัง จากนั้นก็เอาน้ำปลาที่เราเตรียมไว้ หมูหนึ่งกิโลนี่จะใช้น้ำปลาประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบเค็มหรือว่ากลัวเค็มจัดจะลดเหลือสามหรือจะเพิ่มเป็นห้าก็แล้วแต่ จากนั้นก็หมักนี่เราใช้มือเลยเนาะ เพราะว่า ทานกันเองไม่เป็นไรเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าทำขายหรืออะไรงี้ก็ใส่ถุงมือนิดนึง นะคะ จากนั้นก็นวดไป จะเห็นว่าน้ำปลาที่เราใส่ลงไปเนี่ย เนื้อหมูเขาจะ ดูดซึมเข้าไปเนาะ จากเดิมที่มันมีน้ำปลาอยู่ คลุกให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นก็ ใส่พริกไทย พริกไทยนี่ใส่เยอะหน่อยก็ได้นะ มันจะได้หอมๆ จะใช้เป็นพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้แล้วแต่สะดวก เราก็คลุก คลุกให้ทั่วเลย เห็นไหมน้ำปลาที่เราใส่ลงไปจะเห็นนะ สังเกตได้เลยว่าแห้งไปหมดแล้วเห็นไหม เพราะว่าหมูเขาก็จะดูดเข้าไป พอเราคลุกได้ทั่วแล้วนะคะ เราก็จะพัก ไว้อย่างนี้ก่อนนะ หมักเอาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมเครื่องอย่างอื่น หรือว่าทำอะไรก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวอีก สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงก็มาทำกันต่อนะคะ นะคะ อันนี้เราก็หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาแป้งทอดกรอบนะคะ อันนี้จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ลงไป ตามด้วยน้ำเย็นจัดนะคะ อันนี้เราก็เพิ่งออกจากตู้เย็น ค่อยๆเทนะคะน้ำ เสร็จแล้วเราก็คลุกให้ แป้งมันเคลือบ เคลือบไปทั่วหมูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียมไปทอดกันได้เลยค่ะ อันดับต่อไปเราก็จะเทน้ำมันนะคะ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะ แล้วก็เปิดไฟนะคะ นะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะหรี่ไฟนิดนึงนะคะ หรี่นิดเดียว เสร็จแล้วเราก็เอา สามชั้นที่เรา เตรียมไว้แล้วเนี่ยนะคะ ใส่ลงกระทะได้เลย ระหว่างนี้นะคะ ก็รอให้แป้งมันออกเหลืองๆนิดนึงแล้วเราก็ค่อยกลับด้านนะคะ พลิกกลับไปกลับมาได้เลยค่ะ พอหมูเริ่มเหลืองๆนะคะ เหลืองสวยละ เห็นไหมเริ่มสวยแล้วก็พลิกกลับด้าน สีเริ่มสวยน่ารับประทานแล้วนะคะ ดูสิ ตอนนี้ก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำปลาลอยขึ้นมานะคะ อันนี้พอหมูเริ่มออกสีเหลืองสวยน่าทานแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาด้านหัว ตรงที่เป็นมันกรอบๆเนี่ยเอาหัวลงนะคะ เวลาทานเราจะได้ได้ด้านล่างนี่กรอบๆ นะคะ เหลืองได้ที่สวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราทอดหมูกรอบได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นกันดู ฟังเสียงนะกรอบมากเลย อ่านี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ เมนูง่ายๆ ทำกันได้อร่อยด้วยนะคะ